อ่าเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ นี่มันสะท้อนอะไรอะครับเมื่อวานนี้ถ้าใครที่ ฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านออกทีวีรวมกันเฉพาะกิจตอน สิบแปดนาฬิกาท่านก็ประกาศชัดนะ
ครับ
ประกาศชัดเจนนายกพูดนั่นคือนโยบาย
ครับ
นะครับว่าจะต้องเข้มงวดกวดขันกับปัญหาเรื่องของแรงงานต่างด้าว ที่หลบหนีเข้าเมืองและสื่อสารไปถึงนายจ้างชัดเจนมาก
ชัดเจนมาก มีอยู่ประโยคหนึ่งที่ท่านนายกพูดเลยนะครับ
ครับ
บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการแรงงานเถื่อนที่มีกระบวนการลักลอบเข้ามา ท่านบอกว่าจะต้องถูกดำเนินคดี และต้องทำลายให้สิ้นซากใช้คำนี้เลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
หรือว่าเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้อง จะดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
อืม นั่นคือคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวาน
ครับ
ไม่ทันจะสิ้นเสียงท่านนายกครับ เมื่อคืนก็พาหนีออกจากโรงงาน
อืม
แล้วเขาระบุชัดเจนว่าโรงงานอะไรแล้วผมก็เข้าไปดูแล้วโรงงานนี้ นะครับก็เป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับเครื่องพลาสติกอะนะครับสั่งเม็ดพลาสติกมาแล้วก็หลอมพลาสติกจะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นอะไรต่างๆได้หมดนะเป็นถ้วยเป็นจานเป็นชามอะไร
ครับ
ทำของพวกนี้ แล้วก็รู้ว่าตัวเองครอบครองคนงานที่ผิดกฎหมาย แล้วก็คิดว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจค้นตรวจสอบ ก็เลยผลักดันคนงานพวกนี้ออกจากโรงงาน
ครับ
นะครับซึ่งทั้งหมดที่เขาพูดคือยี่สิบสามคนทั้งรถตู้และรถเก๋ง บางส่วนมีเพื่อนรับไปแล้วไปอยู่กับเพื่อน
ไปอยู่กับญาติก็มี
อ่าส่วนที่ไม่มีทางไปก็อยู่ข้างทางข้างถนนมีทั้งมีบัตรและก็ไม่มีบัตรเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจึงเห็นว่า ก็จังหวัดสมุทรสาครท่านผู้ว่าพูด แล้วก็ทางตำรวจผู้การพูดรองผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ดก็พูด ว่าเราจะตั้งด่าน ทุกทิศทางใช่ไหม ตั้งด่านอ่ะด่านพระรามสองด่านด่านด่านที่จะออกจากจังหวัดสมุทรสาครอ่ะ นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนต่างด้าวนะครับหนีออกนอกพื้นที่
ครับ
ควบคุมหรือพื้นที่กักกัน แล้วผมพูดเลยไปเลยนะ เมื่อวานนี้ที่โลกออนไลน์เขาแชร์ไอ้ที่ประตูมันพังอ่ะไอ้ไอ้กำแพงมันพังเมื่อวานนี้นะทีมงานขึ้นภาพมาหน่อยนะ
อ๋อ เป็นกำแพงแล้วก็มีลวดหนามมาล้อมเอาไว้อยู่ด้วยอ่ะภาพนั้น
นั่นแหละกำแพงมันพังอ่ะ
ครับ
คือกำแพงเนี้ยมันเป็นกำแพงเก่าและมันพังอยู่เดิม ชาวบ้านแรงงานที่เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่หลังตลาดกุ้งเนี่ยนะ
คือ
เขาเขาเข้าออกเป็นประจำ
เขาเห็นอยู่แล้วว่ามันมีมานานแล้วเป็นปีแล้ว
เออ มันเป็นของเก่า
ครับ
เนี่ยมันเป็นที่พังอยู่เดิมและเขาเข้าออก
อันนี้
แต่ปัญหาก็คือว่า หลังจากที่มีการประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมแล้วเนี่ย มีคนเข้าออกหลบหนีไหม
อืม
ชาวบ้านยืนยันว่ามี และเมื่อวานนักข่าวที่นั่งอยู่ต่อหน้าท่านผู้ว่าแถลงข่าวผู้การแถลงข่าวเขาก็รู้ว่ามันมี
มันมี
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่พยายามจะบ่ายเบี่ยงว่ามันเป็นของเก่า นี่แหละครับมันจึงหลุดกันออกมาแบบนี้ไงชาวบ้านเขารู้แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่รู้ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่รู้นี่แปลว่าละเลยละหลวม
ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่รู้และปล่อยออกมาแบบนี้มีอะไรกันหรือเปล่า
มัน
ก็นี่ไงนี่นี่คือสิ่งที่คนเขาสงสัยกันมามันจึงมีปัญหาแบบนี้นายกถึงรู้นายกถึงทราบนายกถึงเข้าใจเมื่อวานในที่ประชุมครม.นายกจึงสั่งถึงสอบถามท่านผู้ว่าสมุทรสาครไงว่าท่านรู้ไหมเนี่ยโควิดที่มันระบาดมาจากไหนผู้ว่าบอกมาจากแรงงานต่างด้าวและจากไหนและตรงไหนและใครยังไงท่านก็ไม่สามารถจะอธิบายได้
ครับ
จุดเล็กๆแบบนี้เหมือนกันแค่ฟังการแถลงข่าวเมื่อวานผู้การก็ตอบกุกกักกุกกักกุกกัก
ครับ
มันจึงมีพิรุธเนี่ย นักข่าวก็เลย ทีมสำนักข่าวก็เลยส่งคนเข้าไปดูถามชาวบ้านชาวบ้านแฉเลยทีนี้ครับทีนี้ท่านจะเอาตัวรอดจากการจากสถานการณ์แบบนี้ไม่มีทางมันปิดหูปิดตาชาวบ้านไม่ได้
ตอนนี้สังคมออนไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างพอมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บก็โพสต์กันแชร์กันก็เห็นกันหมดดังนั้นอย่างที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ส่วนหนึ่งรายการวันนี้ด้วยนะครับใครที่มีเบาะแสต่างๆสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ
ครับ ครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยที่มันหลุดไปถึงชลบุรี
อืม
ที่เขาไปจับได้ที่ชลบุรีไปอยู่กับเพื่อนที่ชลบุรี อันนั้นเขาก็จับได้นะเห็นไหม ไอ้ที่ไปแล้วก็ก็ถูกจับได้ที่โน่นชลบุรีไอ้ที่ไปแล้วไปไม่ได้เพื่อนไม่เอาแล้วทิ้งไว้ข้างทาง
ก็มี
นี่จะตอบยังไงจะตอบเรื่องนี้ยังไงผมถามหน่อยเอาละวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการวันนี้เช้านี้บอกว่าสิบสี่รายที่ทิ้งอยู่ที่สมุทรปราการบางพลีเนี่ยนะ
ครับ
ก็เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปควบคุมตัวและส่งตม.แล้วนะครับแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจคัดกรองโรคว่าใครมีโรคหรือไม่มีโรค
เพราะว่าครับ
แต่ แต่ในทางกฎหมายเช้านี้ตำรวจท้องที่สมุทรสาครผู้ว่าราชการจังหวัดไปที่โรงงาน เอส ที ไอ ที่เขาระบุแล้วหรือยัง
อืม
เช้านี้ไปหรือยังครับ
เพราะว่าระบุชื่อโรงงานออกมาชัดเจนเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีโรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่จริงๆด้วย
ใช่ อยู่ที่พันท้ายนรสิงห์อ่ะ
ครับ
อยู่แถวนั้นแหละ
สมุทรสาสมุทรสงคราม
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
อื
ครับ
ม คือ คือที่มันมีรอบสองคราวนี้เรายอมรับกันแล้วใช่ไหมว่ามันมาจากต่างด้าว
อ่า
แล้วสายพันธุ์เนี่ย นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลบอกเป็นสายพันธุ์จีสายพันธุ์จีคือสายพันธุ์เดียวที่ระบาดที่พม่า
อืมชัดเจน
อืม
เป็นตัวบ่งบอกชัดเจนเลยว่ารอบนี้ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือส่วนใหญ่นะครับก็คือมาจากแรงงานต่างด้าว
ครับ
นะดังนั้นตอนนี้สิ่งที่จะช่วยกันก็คือต้องช่วยกันสอดส่องแล้วก็เป็นหูเป็นตาอย่างที่บอกไว้ว่าเมื่อสักครู่นี้ถ้าฟังจากคลิปสัมภาษณ์เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ผ่านการตรวจคัดกรองใดๆเลย
ไม่ได้ตรวจอะไรเลยใช่ไม่ได้ตรวจ
นะ แสดงว่าจะต้องมีอีกหลายคน
นี่คือการหลบหนีไง
ยี่สิบสี่ใช่ฮะ
การหลบหนีออกจากพื้นคือส่วนหนึ่งต้องการจะหนีออกไป
ครับ
คือที่ถามว่าทำไมเขาหนีล่ะทั้งที่เขามีบัตรทำไมเขาหนีล่ะ
อืม
ก็สันนิษฐานได้ว่าที่เขาหนีเพราะมันมันเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไง
ครับ
ไม่มีใครอยากอยู่ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่กักกันอยู่ตรงนั้นล่ะ
ถูกต้อง
ต่อให้เขายังไม่ป่วยหรือเขาอาจจะป่วยแต่ไม่มีอาการแต่เขาก็ไม่อยากอยู่ตรงนั้นเขาถึงออกมาด้วยไงไอ้คนที่ไม่มีบัตรมันถูกผลักออกอยู่แล้ว
อืม
ไอ้คนมีบัตรก็ไม่อยากอยู่ในที่กัก นี่นะครับ เพราะงั้นเพราะงั้นผมคิดว่าเรื่องนี้มันต้องตีเหล็กตอนที่ร้อน
ครับ
ด่านตรงนี้ต้องมีสองด่านด่านหนึ่งคือด่านชายแดนเอาละฟังดูทางทหารตำรวจนะครับกรมน
อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ฝ่ายปกครองเมื่อวานนี้ทางรองปลัดกระทรวงมหาดไทยสมคิดจันทมฤกนะครับซึ่งอยู่ในสบคด้วยนี่ท่านก็สั่งการไปแล้วทางกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้มงวดกวดขันไม่ปล่อยปละละเลยนะครับใครที่ปล่อยปละละเลยจะต้องดำเนินคดีนะครับทั้งวินัยและอาญานะครับอันนี้ท่านก็พูดชัดนะแต่ทำได้ขนาดไหนนั่นก็เรื่องหนึ่งนะถ้าทำได้ก็คงไม่หลุดมาอย่างเงี้ยนี่หนึ่งนะครับด่านที่สองก็คือด่านพื้นที่ครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราเห็นกันนะครับว่ามันไปออกจากสมุทรสาครที่เชื่อมโยงแล้วก็ไประบาดอยู่ในจังหวัดต่างๆ
ใช่
ไปติดเชื้อกันไปเนี่ยนะ
มีหลายจังหวัดเลยสุพรรณก็มี
ตอนนี้ยี่สิบสามจังหวัดแล้ว
ครับ
กระจายกันออกไป
มันกระจายแล้วฮะ
ถามว่า คนที่เอาออกจากสมุทรสาครและไปจังหวัดอื่นๆเนี่ย เราได้มีการตรวจสอบอย่างไรไหม ตอนนี้คนไทยยังไปไหนก็ได้แต่พอเขาเข้าไปจังหวัดของเขาแล้วอย่างสมมุติไปโคราชโคราชพบหนึ่งนะ
อ่ะ ครับ
ไปเพชรบูรณ์นะ
พบ
ไปสระบุรีนะ
ครับ
ไปปทุมธานีนะไปพระนครศรีอยุธยานะไปสุพรรณนะเห็นไหม
หลายจังหวัดละ
ภูเก็ตนะ
ครับ
เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ที่มาตรวจเจอที่กรุงเทพขอนแก่นอย่างนี้เป็นต้น
ขอนแก่น
จังหวัดเหล่านี้เรามีด่านตรวจไหม
ครับ
คนที่เข้าไปในตัวจังหวัดเรามีแล้วหรือยัง จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ก็เราทำสำเร็จมาแล้วอะตอนนี้ตอนนี้คิดว่าไม่เป็นไรหรือเปล่าครับ
ทำมาแล้ว
แต่ตอนนี้มันเป็นเป็นแล้ว เป็นแล้วเป็นจนกระทั่งวันนี้ไม่ต้องถามว่าเขาจะสั่งยุติการเข้าดาวปีใหม่ไหมไม่ต้องแล้วผมคิดว่าทุกคนสั่งตัวเองได้แล้วครับตอนนาทีนี้นะ
ครับ เพราะว่าเราเคยทำสำเร็จมาแล้วอย่างที่พี่ถนอมบอก
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นแต่เอาละตัวเลขของผู้ติดเชื้อในแต่ละวันอาจจะดูน่าตกอกตกใจไปนิดนึงแต่ก็
ครับ
มาตรการต่างๆที่เราเคยทำมาแล้วจนได้ชื่อว่าเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
ของการจัดการโควิดที่ดีที่สุดผมว่า ก็ต้องกลับไปสู่จุดนั้นไม่สายเกินไปที่จะกลับไปสู่จุดนั้นใหม่นะครับ
อืม ครับอ่านี่ต้องต้องตาม